พุทธวจนะ ธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ เปิดธรรมที่ถูกปิด เรื่อง บทสาธยายก่อนนอน ภิกขุทั้งหลาย เมื่อภิกขุนอนตื่นอยู่ ถ้ามีกามวิตก พยาบาทวิตกหรือวิหิงสาวิตกเกิดขึ้น และภิกขุนั้นก็ไม่รับเอาวิตกเหล่านั้นไว้ แต่สละทิ้งไป ถ่ายถอนออก ทำให้สิ้นสุดลงไปจนไม่มีเหลือ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุที่เป็นอย่างนี้ แม้กำลังนอนตื่นอยู่ ก็เรียกว่า เป็นผู้ปรารภความเพียร รู้สึกกลัวต่อบาปอกุศล อุทิศตนในการเผากิเลสอยู่เนืองนิด อานนท์ ถ้าเมื่อภิกขุนั้นอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้ จิตน้อมไปเพื่อการนอน ภิกขุนั้นก็นอนด้วยการตั้งจิตว่า อกุศลธรรมอันเป็นบาปทั้งหลาย คือ อภิชฌาและโทมนัส จักไม่ไหลไปตามเราผู้นอนอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ ในกรณีอย่างนี้ ภิกขุนั้นชื่อว่า เป็นผู้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมในกรณีแห่งการนอนนั้น สาธุ สาธุ